เครื่องฟอกอากาศพ่นไอน้ำ Humidifier ใช้งานยังไง มาดูกันค่ะ สิ่งของที่เราจะเตรียมไว้ใช้ร่วมกันกับเจ้าเครื่องพ่นอากาศ หรือเครื่องฟอกอากาศไอน้ำ วันนี้ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอโรมาเทอราพีที่เรามี หรือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในห้างสรรพสินค้าตามกลิ่นที่เราชอบ น้ำดื่มน้ำแร่ Mineral Water หรือน้ำสะอาดอะไรก็ได้ที่เรามี เพื่อลมหายใจที่สดชื่น อากาศที่บริสุทธิ์ และช่วยถนอมเครื่องที่เรามีอยู่ด้วย เรามาแกะกล่องดูกันเลยค่ะว่าข้างใน Humidifier มันมีอะไรมาให้เราบ้าง ข้างในกล่องจะมีเจ้ากระปุกเครื่องพ่นไอน้ำ 1 กระปุกนะคะ เหมือนกับขวดน้ำดื่มของเราเลย มีฝาหมุนปิดด้วย แล้วก็หมุนออกมาดูนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นแท่ง ในแท่งก็จะมีเหมือนสำลี ซึ่งบางรุ่นนะคะ เจ้าหลอดสำลีเนี่ยสามารถแกะออกมาล้างทำความสะอาดได้ แต่สำหรับรุ่นนี้ที่สั่งมานี่ไม่สามารถแกะแยกกันออกมาได้นะคะ ภายในกล่องจะมีคู่มือใส่มาให้ด้วย คู่มือการใช้งานนี้ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าเครื่อง Humidifier ตัวนี้ผลิตที่ประเทศจีนนะคะ จัดจำหน่ายโดยประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในกล่องจะมีสายสำหรับเสียบใช้งานมาให้ 1 เส้นนะคะ ซึ่งจะมีแค่สายเท่านั้น ส่วนหัวเราสามารถใช้กับหัวชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เรามีที่บ้านได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็นำน้ำ Mineral Water ที่เราเตรียมไว้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือน้ำสะอาดที่เรามีอยู่ที่บ้าน เทใส่ลงไปในเจ้าขวด Humidifier ที่บรรจุ 250 ลิตรนี้ ให้เต็มขีดบนเลยนะคะ หยดน้ำมันหอมระเหยที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปประมาณ 3-4 หยดค่ะ วันนี้น้ำมันหอมระเหยที่เราใช้เป็นของยี่ห้อ Karmakamet นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรหลายตัวทำให้แบบมีกลิ่นหอมสดชื่น เช่นตะไคร้ กลานพลู ใบกะเพรามะลิ อบเชย เปลือกส้มจีน แล้วก็น้ำมันจากตุรกีอีก 2 ตัวนะคะ สั่งได้จากในเว็บออนไลน์ทั่วไปค่ะ Karmakamet Asia Recommend เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปิดฝาได้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าขวดนี้นะคะเขาผลิตมาดีค่ะ ให้เอียงยังไง น้ำที่อยู่ข้างในก็ไม่สามารถหกออกมาได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กสำหรับเตรียมใช้งานได้เลยค่ะ กดที่ปุ่มสวิตช์เปิด1ทีนะคะ เพื่อเปิดระบบค่ะ เมื่อระบบทำงานจะมีควันเย็นๆออกมาจากเครื่องนะคะ หลังจากนั้น เราต้องการจะให้มีแสงไฟขึ้น เรากดค้างไว้ที่ปุ่มเดิมค่ะ ระบบไฟก็จะทำงานนะคะ ซึ่ง ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้งานได้พกพาไปได้ทุกที่ค่ะ